สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นทองมหาชน เลขเด่นนิตยสารทองมหาชนงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นทองมหาชนงวดนี้เด่น เป็นเลขหน้าปกนะคะ เด่นศูนย์เด่นหกนะคะโดยเฉพาะเลขหกเนาะ เลขเด่นทองมหาชน ถ้าเด่นหกก็มีหกสองหกสี่แต่ว่าชอบ หกศูนย์นะคะศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์ก็จะมาแรงนะคะนี่ ศูนย์จะมาแรง นี่คือเลขเด่นทองมหาชน เพิ่ง เพิ่งไปซื้อมา เนาะ แต่ก่อนก็เอามานำเสนออยู่ที่นี้ หมด ไปซื้อไม่ทันงวดนี้ซื้อทัน ก็เลยเอามานำเสนอท่าน ให้ท่านพิจารณานะคะ เลขเด่นทองมหาชนงวด นี้ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะ อันนี้เป็นหวยรายวันนะคะ หวยรายวัน บางคนชอบเอาไปเสี่ยงเนาะ นี่คือหวยรายวันนะคะ หกลูกศรลงล่างนะคะ เนี่ย ห้าขึ้นบนนะคะเนี่ยห้าขึ้นบน เอานี้ไปเสี่ยงเป๋าตังนะคะเนี่ย น่าเอาไปเสี่ยงหรือไม่ เป๋าตังเนาะ ตามร้านขาย สลากกินแบ่งรัฐบาล อยู่แถวบ้านก็มี มีขายแล้วนะคะ เลขเด่นทองมหาชน ศูนย์นี่อาจจะขึ้นบนหรือล่างก็ได้โดยเฉพาะเลขศูนย์หกเนาะ มาแรงสี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์มาแรงกับหกมาแรงนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์เก้า หกสองหกห้า ศูนย์หกมาแรงงวดนี้ ส่วนเลขล่างนั้นจะมาสามเจ็ดนะคะ ส่วนเลขล่างนั้นจะมาสามเจ็ด อันนี้ลงล่างมาเจ็ดเนาะแต่ว่าของ โชคของ ทองมหาชนนี้เขาเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดกับสามมาล่างนะคะมาล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะจะเอาให้ดูว่าสามมา เอาให้ท่านพิจารณานะคะ สามมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสามมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนสี่มาบนนะคะ สามมาร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขท้ายนะคะ โดยเฉพาะเลขสามเจ็ดเนาะ ขุนหาร ขุนหารก็มาสามเจ็ด แต่ว่ามาล่างเนาะมาล่าง ศูนย์ขึ้นบนนะคะศูนย์ขึ้นบน นี่เจ็ดมาล่างศูนย์ขึ้นบน เจ็ดมาล่างศูนย์ขึ้นบนนะคะ นอกจากจะศูนย์ขึ้นบนแล้ว ก็ยัง มีหกนะคะ ก็ยังมีหก หรือจะเป็นหกศูนย์ศูนย์หกเนาะ สี่ศูนย์เจ็ด ถ้าศูนย์ขึ้นบน นิตยสารทองมหาชนนี้ ถ้าเข้านะคะ ถ้าเข้า เดี๋ยวแอดก็จะเอามานำเสนอใหม่นะคะ ก็ ให้ท่านพิจารณาดู เด่นศูนย์เด่นหกนะคะ ส่วนมากนี่เด่นศูนย์เด่นหก เด่นหก หกนี้จะขึ้นบนเนาะ เลขศูนย์หกจะขึ้นบนนะคะ ถ้าชอบศูนย์ก็มีศูนย์อะไรบ้าง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ถ้าชอบหกก็มีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่นะคะ ส่วนเลขล่างนะคะ นี่เขาชี้ลงล่างก็คือเจ็ดนะคะ เจ็ด จะเป็นเจ็ดสามหรือเจ็ดห้า ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ หกยังขึ้นบนอยู่นะคะ หกยังขึ้นบนอยู่ หน้านี้เขาจะเด่นสามนะคะ สาม หก แล้วก็ศูนย์ แต่ว่าหน้าที่เอาไปพิจารณาก็คือหน้านี้นะคะ แอดเอาไปเสี่ยงเลยแหละ เนาะ ผ่านเป๋าตังนะคะ ศูนย์สองนะคะ เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม หกศูนย์ห้า หกศูนย์เจ็ด เอาไปผ่านเป๋าตังนะคะ ก็ ใบละยี่สิบบาทเนาะ ไม่แพงค่ะ แปดสิบบาท ถ้าสี่ตัวนี้ ดูนะว่าจะเข้าหรือไม่ อันนี้ก็มีกี่ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เป็นแปด แปด ถ้าสมมุติว่า เลขสองตัวนี้ เขาว่าสี่ สี่มาบนอย่างนี้ เราก็เอาสี่ใส่เนาะเวลาซื้อผ่านเป๋าตังเนาะ ก็อาจจะเป็นสี่ศูนย์ สอง สี่ศูนย์สามเนาะ สี่เก้าสอง สี่เก้าห้า ถ้าถ้าสี่มาเนาะถ้าท่านชอบสี่ งวดที่แล้ว ไม่ได้เอามา ให้ท่านพิจารณาเพราะว่าซื้อไม่ได้นะคะ งวดนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดู นี่เป็นสถิตินะคะสถิติ เอาไปเทียบดู เสียงข้างมาก เลขดี เสียงข้างมาก มาหก มาเจ็ดนะคะ เจ็ดอาจอาจจะลงล่างหกอาจจะขึ้นบนนะคะ นี่คือเลขเด่นจากนิตยสารทองมหาชน งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค ลาภลอยนะคะขอให้ท่าน จงถูกหวยนะคะสวัสดีค่ะ